ในคดีอาญาผู้เสียหายไม่รับคำขอโทษเป็นเงินสดไม่รับค่าเสียหายในคดีเลยนะครับ จะเอาคู่กรณีจะเอาเราเนี่ยเข้าคุกอย่างเดียวเลยจะทำอย่างไรดีครับทนาย ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าในคดีอาญาเนี่ยนะครับทางผู้เสียหายเขา ก็มีสิทธิ์ของเขาอะครับเป็นสิทธิ์ของทางเขาที่เขาก็จะสามารถเลือกได้ว่าจะยอมรับการเจรจาไกล่เกลี่ยหรือไม่รับการเจรจาไกล่เกลี่ยนะครับทีนี้แล้วเนี่ยถ้าหากว่าคู่กรณีเขายอมรับเจรจาไกล่เกลี่ยมันก็ดีครับถ้าตกลงกันได้เขาก็จะได้ถอนฟ้องถอนแจ้งความกันไปหรือคดีที่มันถอนไม่ได้อย่างน้อยเนี่ยก็ให้เขาเนี่ย แถลงต่อศาลว่าไม่ติดใจเอาความอีกต่อไปอันนี้ก็จะเป็นเทคนิคในการ เจรจาไกล่เกลี่ยนะแต่ถ้าเขาไม่เจรจาไกล่เกลี่ยจะเอาเข้าคุกอย่างเดียวเลยเนี่ยเราจะทำอย่างไรได้บ้างเสนอเงินไปให้เนี่ยนะครับมีเงินที่จะจ่ายแต่เขาก็ไม่ยอมรับเนี่ยสามารถทำอย่างไรได้บ้างเพราะว่าการที่คู่กรณีเขาไม่แถลงต่อศาลนะครับว่าไม่ติดใจเอาความเนี่ยเขาจะเอาเข้าคุกจะทำให้ คุณเข้าคุกให้ได้จะดำเนินคดีถึงที่สุดเนี่ยนะครับมันก็ไปคุยด้วยเนี่ยจะค่อนข้างยากแต่ถ้าหากว่าคุณรับสารภาพแล้วพยายามที่จะบรรเทาผลร้ายนะแล้วก็เป็นคดีที่ศาลจะลงโทษจำคุกไม่เกิน5ปีเนี่ยนะครับ แนะนำว่าให้เอาเงินก้อนนั้นเนี่ยนะครับติดต่อที่เจ้าหน้าที่ของศาลนะครับเพื่อเอาเงินเนี่ยไปวางศาลนะครับเพื่อบรรเทาความเสียหายทางคดีเนี่ยนะครับ เช่นเรามีเงินอยู่ 10,000 20,000 30,000 หรือหลักแสนเนี่ยนะครับในกรณีที่คดีร้ายแรงเนี่ยนะครับ คู่กรณีเขาไม่ยอมรับเงินเลยเราก็ไปติดต่อเจ้าหน้าที่ศาลเพื่อเอาเงินเนี่ยไปวางศาลนะครับแล้วก็ไปแถลงต่อศาลนะครับว่า เราได้เอาเงินไปวางศาลเรียบร้อยแล้วคู่กรณีเขาจะมาเอาหรือไม่เอาเป็นเรื่องของเขาครับแต่เราได้พยายามที่จะบรรเทาผลร้ายแล้วก็สำนึกผิดในการที่เรากระทำแล้วนะครับผมเชื่อว่าในกรณีอย่างนี้เนี่ยนะครับศาลมักจะมองนะครับแล้วก็ใช้ประกอบดุลพินิจของศาลนะครับในการลงโทษสถานเบาหรือรอลงอาญานะครับอันนี้ก็เป็นเทคนิคในการต่อสู้คดีหรือดำเนินคดี ในคดีอาญานะครับผม